สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมหนึ่งนาคาอีกเช่นเคยกับเรื่องราวพญานาคที่หลายๆท่านอาจจะรู้หรือไม่รู้ครับวันนี้มาแนะนำกับเรื่องราวหนึ่งเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของพญานาคตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับนั่นคือนาคราชมีกี่ตระกูลกันแน่ครับจะบอกว่านาคราชนะครับที่เรารู้กันนะครับ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นาคคือสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่นาคคือสัญลักษณ์ของความสุขความเจริญครับและนาคราชที่เรารู้จักนะครับหลายๆท่านก็อาจจะรู้หลายพระนามหลายตนแต่หลายคนรู้ไหมครับว่านาคราชได้บันทึกไว้สี่ตระกูลใหญ่ครับนั่นคือหนึ่งครับตระกูลวีรูปโขเป็นตระกูลสีทองครับเป็นนาคราชใหญ่ถ้าใครเคยฟังตำนานเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่จะเห็นว่านะครับมีท้าววิรูปักโขท่านปกครองอยู่ทางทิศตะวันตกคือเป็นเจ้าแห่งนาคทั้งปวงครับองค์ที่สองครับหรือตระกูลที่สองครับนั่นคือตระกูลเอราปถะจะเห็นว่าบ้านเมืองเรานะครับโดยเฉพาะคนไทยเราจะมีการเดินทางไปที่คำชะโนดเกาะนาคินคำชะโนดหรือพรหมประกายโลกโดยเฉพาะการไปกราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อศรีสุโธและเจ้าย่าศรีปทุมมาครับตระกูลนี้จัดอยู่ในตระกูลสีเขียวครับตระกูลที่สามนี้เป็นตระกูลที่ผมไม่พูดคงไม่ได้เลยเพราะเป็นตระกูลที่หลายๆคนชอบฝันถึงครับนั่นคือตระกูลฉัพพยาปุตตะเป็นตระกูลสีลุงที่ต้องบอกว่าตระกูลนี้ครับนาคราชตระกูลนี้ค่อนข้างอยู่ลึกลับซับซ้อนอยู่ใต้เมืองบาดาลลึกมากครับสามตระกูลแล้วนะครับตระกูลสุดท้ายครับเป็นตระกูลที่ผมหนึ่งนาคานี่เทิดไท้สักการะบูชาแล้วก็มีความรักเป็นพิเศษครับนั่นคือตระกูลพญานาคสีดำหรือเขาเรียกกันว่าตระกูลกันหาโคตมะครับตระกูลนี้ครับต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับพอพูดถึงตระกูลสีดำจะนึกถึงองค์เจ้าปู่ องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนะครับต้องบอกว่าหลายๆท่านนี่รู้แล้วนะครับว่าวันนี้นาคราชมีกี่ตระกูล ไล่เรียงกันใหม่ครับให้ฟังทิ้งท้ายนั่นคือหนึ่งเลยวิรูปักโขนะครับตระกูลสีทองสองเอราปถะตระกูลสีเขียวครับสามฉัพพยาปุตตะตระกูลสีลุงและก็ตระกูลสุดท้ายกันหาโคตมะตระกูลสีดำครับเรื่องราวพญานาคกับผมหนึ่งนาคาอย่าลืมกดไลค์และใครรู้ว่าพญานาคมีมากกว่าสีตระกูลลองคอมเมนต์มาในคลิปนี้ด้วยนะครับ